มีเด็กวัยรุ่นเมืองอยุธยานะคะ ใช้ปืนจี้พาเด็กสาวที่เพิ่งรู้จักกันผ่านทาง เฟซบุ๊ก ไปข่มขืนที่บ้านเพื่อน
พ่อไปข้างนอกก่อนนะ ตั้งใจอ่านหนังสือด้วยล่ะ
ค่ะ
นุ่นเห็นกุญแจรถพ่อบ้างหรือเปล่าลูกพ่อหาไม่เจอเลยอะอยู่แถวนี้หรือเปล่า
อ๋อ นี่ค่ะ
อ๋อขอบใจมากลูก อ๋อแล้วก็พ่อจะไปทำงานต่างจังหวัดสักสองสามเดือนนะลูก แล้วก็พ่อทิ้งเงินเอาไว้ให้ข้างนอกนะแล้วก็ดูแลตัวเองดีๆด้วยล่ะพ่อไปก่อนแหละ
ค่ะ โชคดีค่ะพ่อ
เฮ้ยมึงพี่เอกไลฟ์แล้วอะกูดูด้วยกูดูด้วย
ไหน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 
ดูดิ โหพี่เขาจะมาประกาศไอ้ชื่อคนที่ได้ไปเที่ยวกับพี่เขาอะ
อ๋อ
มึงได้ส่งไหม
มึงอะได้ส่งไหม
มึงจะพลาดเหรอ
อีดอก โอ้ย
สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผมเอกคนเดิมเพิ่มเติมคือ
ละมุนเวอร์
เสื้อก็ตัวเดิมนะครับ ไหนดูซิใครเข้ามาดูแล้วมั้งเนี่ย
โอ้ย
อ่าขอบคุณ
อะไรเนี่ย
หนึ่งหัวใจจากน้องบิวนะครับอือหือมาดูทุกวันเลย ไม่องไม่อ่านแล้วมั้งหนังสือในม หก
เขินจัง
ตั้งใจสอบนะครับ อนาคต สำหรับวันนี้พี่ก็จะมาประกาศ ผู้โชคดีจากกิจกรรม
ลีลาเนาะ
เออ
คุยสองต่อสองกับพี่นะครับ
เมื่อไหร่จะประกาศอะอยาก
มึงอย่าด่าพี่เขาดิ
ไหนดูซิมี
เมื่อไหร่จะประกาศอะอยากรู้แล้วอะ
ใครจะเป็นผู้โชคดีของเราบ้าง อืมเอฟเฟกต์มาก่อน
รีบหยิบสิ
นี่
กูแน่ๆกู
เอ๊ะ
นี่ละ
แน่ๆกูพูดเลย
กู
นุ่นมึงจะได้เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
รอดูแล้วกัน
โทรศัพท์พี่เข้าเดี๋ยวพี่ไปรับโทรศัพท์แป๊บนึงนะ
โอ้อะไรวะใครโทรมาเนี่ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยอะไรอ่ะโอ้โหรอตั้งนาน
เออนั่นนี่
อืม
พี่เขากลับมาแล้ว
อ่ะก็ขอโทษด้วยนะครับเมื่อกี้เพื่อนพี่โทรมาไม่รู้จะโทรมาทำไมทุกวันนะครับตอนไลฟ์เนี่ย
ประกาศเลยประกาศเลยประกาศเลย
เร็วๆสิ
โทรมาจังเลย
โอ้ย
ก็เรามาประกาศผู้โชคดีกันต่อดีกว่าอ่ะเอฟเฟกต์อีกรอบ
กูว่า
โอ้ยสักทีเถอะ
กูว่ากูแน่ๆอ่ะกู
สำหรับผู้โชคดี
ก
แน่
ของ
ู
กิจกรรมนี้
กูแน่
นั่นก็คือ
ๆดูสิ
น้องอะไรเนี่ย นุ่น น้องนุ่นนินันนะครับ
ๆอะไรอ่ะนุ่น
นี่
เฮ้ย
อีดอกเงียบเงียบเห็นเงียบนี่
น้องนุ่น
คืออะไรอ่ะ
ตาเรียบนะคะ
เดี๋ยวพี่จะติดต่อน้องไป
ทำไมมึงได้อ่ะ
อุ้ย
ทำบุญด้วยอะไรคะเนี่ย
ในแชทส่วนตัวนะครับ
ทำบุญด้วยอะไรคะ
แสดงความยินดีด้วยครับ
อ่อนแอก็แพ้ไปนะ
คือที่จริงต้องเป็นของกูอ่ะ
ประกาศผลเสร็จแล้ว
โอ้ยไปแล้วอะมาแค่นี้เอง
เดี๋ยวพี่ขอตัวไปทำธุระก่อน
โอ้ย เฮ้ยแต่ดีใจอ่ะ
เจอกันนะครับ ข้างหน้า
บ๊ายบายค่ะพี่เอก
ห้องพี่นี่สวยดีนะคะ
อืม ไม่ขนาดนั้นหรอกมั้ง
ตรงนี้ใช่ตรงที่พี่นั่งไลฟ์ปะคะ
อืมตรงนี้แหละ ก็ไลฟ์ตรงนี้ทุกวันแหละ กินน้ำก่อนไหม
ขอบคุณค่ะ
เอ้ยน้องเดี๋ยวน้องนั่งเล่นในห้องไปก่อนนะเดี๋ยวพี่นัดเพื่อนไว้เดี๋ยวพี่ไปคุยกับเพื่อนก่อน โอเคนะ
อ๋อค่ะ
น้อง พอดีว่ามีคนมาคนคนมาส่งของอ่ะ เดี๋ยวพี่คุยโทรศัพท์อยู่น้องไปเอาให้ก่อนได้ไหม
อ๋อ ได้ค่ะ
โอเค
เอ่อคุณเอก เอกลักษณ์ใช่ไหมครับพัสดุจากบริษัทแมวชาสตูดิโอมาส่งนะครับ
อ๋อ รับแทนค่ะ
อ๋องั้นช่วยเขียนชื่อนามสกุลแล้วเซ็นตรงนี้นะครับผม
เรียบร้อยค่ะ
ครับเดี๋ยวหยิบพัสดุให้นะครับขอบคุณที่ใช้บริการบริษัทเรานะครับ
เฮ้ยน้อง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 ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวนี้พี่เก็บเอง
อ๋อ เดี๋ยวหนูช่วยก็ได้ค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกน้องรอข้างนอกเลย
อ๋อ
พี่เก็บเองก็ได้ รอนานปะ
ค่ะ
ไปเที่ยวกันต่อ
เฮ้ยเร็วๆดิวะได้ถ่ายไหมเนี่ย
นั่งก่อนดิ
ค่ะ
บอกให้นั่งก็นั่งดิวะ รับสิ ชักใช้ได้
สวัสดี นางเอกใหม่ของเรา เรายินดีมากที่คุณทำสัญญากับเรา
สัญญา สัญญาอะไรคะ
นี่ไง
แต่หนูไม่ได้
พัสดุจากบริษัทแมวชาสตูดิโอมาส่งนะครับเซ็นตรงนี้นะครับผม
ยินดีด้วยจริงๆนะครับ ที่เราได้ทำงานร่วมกัน เดี๋ยวผมขอเข้าไปดูนางเอกสักหน่อยนะครับรอสักครู่เดี๋ยวผมเข้าไป
จะไปไหน มามองหน้าอีก เงยหน้ามา
คุณหานักแสดงได้หรือยัง
ครับผมขอเวลาอีกสามเดือนครับผมหาให้ได้แน่นอนครับ
ผมให้เวลาคุณแค่สามเดือน
ครับ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโทรศัพท์พี่เข้าเดี๋ยวพี่ไปรับโทรศัพท์แป๊บนึงนะ
เฮ้ยนางเอกอะมึงหาได้ยังวะ
ได้แล้วครับ กำลังหาวิธีให้เธอมาทำงานด้วย
โอเค
เฮ้ย น้องเขามาถึงแล้ววะ
เออโอเคโอเค
อืมเข้ามาเลยก็ได้นะเว้ย
เออ
ใกล้ถึงยังวะ
พร้อมแล้วกูอยู่นี่แล้วกำลังไปกำลังไป
เออเออเออโอเคได้ได้ได้ ตอนนี้เดี๋ยวไปบอกน้องเขาให้ โปรดิวเซอร์ครับเหยื่อยอมเซ็นนะครับ
ทำดีมาก เฮ้ยเอกกูมีงานให้มึงทำ หานางเอกให้กูภายในสองเดือน นุ่ม